สวัสดีค่ะ ก็มีมินิเฮลิคอปเตอร์มานะคะ หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีล้อนะคะ ก็ไว้เล่น เล่นอย่างนี้เล่นเอง เล่นแบบหมุนใบพัดไปมา คือเล่นแบบเนี้ย ฟิวฟิวอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเออ แล้วแต่ แล้วแต่ นี่เป็นมินิ คันเล็กนิดเดียว อ๋อ ขยับหางได้ด้วย เนี่ยค่ะ helicopter หลายแบบเลย สีขาว อันนี้มันขยับ อ๋อ มันมี จริงๆมันก็คือสองแบบ แต่ว่ามีสองสี สองแบบมีสองสี เห็นไหมคะ นี่ นะคะ ก็ตามไปซื้อที่แผงกันได้เลยค่ะ